สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับเบลอีกเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ ซึ่งหนังสือที่เบลจะนำมาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังในวันนี้ ก็อยู่ในธรรมปฏิบัติเล่มที่ 63 ค่ะ หน้า 81 เรื่อง ปฐวีกสิณ สำหรับการเจริญกรรมฐานโดยทั่วไปเหมือนกันทั้งหมดทุกหมวดในวงเล็บ 3 กันยายน 2531 คือต้องทำเหมือนกัน นั่นก็คือ 1. ไม่ลืมความตาย 2. มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ 3. มีศีล 5 และกรรมบท 10 บริบูรณ์ 4. หวังพระนิพพานเป็นที่ไป อย่างนี้ต้องขึ้นต้นเหมือนกัน เพราะเป็นหลักสูตรที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจะต้องปฏิบัติเสมอทุกวัน ที่กล่าวมานี้เป็นอารมณ์ อารมณ์คือตื่นขึ้นเช้าให้มีความรู้สึกว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยง เราอาจจะตายวันนี้ก็ได้ เพื่อความไม่ประมาทในชีวิต ถ้าตายไปแล้วเราจะไม่ยอมไปอบายภูมิ ที่ไปของเราก็คือนิพพาน หลังจากนั้นก็เอาจิตเข้าไปยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ด้วยปัญญาคำว่าด้วยปัญญานี่หมายความว่าต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ว่าพระพุทธเจ้าก็ดี พระธรรมก็ดี พระอริยสงฆ์ก็ดี ควรแก่การที่เราจะบูชาไหม คำว่าบูชาแปลว่าการยอมรับนับถือ บูชาไม่ได้หมายถึงจุดดอกไม้ธูปเทียนเสมอไป มีดอกไม้ธูปเทียนนั่นเป็นอะไร ดอกไม้ธูปเทียนเป็นอามิสบูชา แต่ว่าในที่นี้หมายถึงปฏิบัติบูชา ถ้าเรายอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ แล้วเข้าปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่าน ตอนกรรมบท 10 หลังจากนั้นก็มาพิจารณาศีลหรือกรรมบท 10 ศีล 5 บวกกรรมบท 10 มีความสำคัญ คือองค์ของพระโสดาบัน ศีล 5 กรรมบท 10 ว่า ทางกาย กายกรรมก็คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุราและเมรัย นี่ทางกาย ทางวาจา ไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่นินทาชาวบ้าน ไม่พูดจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ ทางใจ ก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบ ไม่คิดประทุษร้ายใคร แล้วก็เชื่อพระพุทธเจ้า ไม่ฝ่าฝืนคำสอนของพระองค์ ถ้าจิตใจทรงตัวอยู่แบบนี้ ก็ถือว่าท่านทั้งหลายมีทั้งศีล 5 และกรรมบท 10 ครบถ้วน ถ้าทำได้ทั้ง 3 ประการนี้ ก็มีสิทธิ์หวังนิพพานเป็นที่ไปเป็นพิเศษ ถ้าทำได้อย่างนี้จิตทรงตัวแบบนี้ ขึ้นชื่อว่าอบายภูมิไม่มีกับท่านต่อไป การทำบาปมาแต่ในกาลก่อน จะเป็นบาปประเภทไหนบ้างก็ตาม บาปทั้งหมดไม่มีโอกาสนำเราไปลงโทษได้ คือไม่เกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย เป็นสัตว์เดรัจฉาน จะมีทางไปทางเดียวคือทางสู่สุคติ สวรรค์บ้าง พรหมโลกบ้าง และนิพพาน นี่ว่ากันถึงอารมณ์ ต่อไปก็เป็นวิธีปฏิบัติ วิธีปฏิบัติของบรรดาท่านพุทธบริษัท อันดับแรกให้เข้าใจนิวรณ์5ก่อน เพราะว่านิวรณ์5ประการเป็นเครื่องกั้นความดี คือพระพุทธเจ้าทรงแปลว่า นิวรณ์คือกิเลสหยาบที่ทำให้ปัญญาให้ถอยหลัง หมายความว่าถ้านิวรณ์ครอบคลุมใจเราก็เป็นคนไร้ปัญญา การเจริญกรรมฐานเพื่อมรรคผลต้องมี3ประการร่วมกัน คือมีศีล สมาธิ ปัญญา แต่ถ้าเราเป็นคนไร้ปัญญาผลต่างๆก็จะไม่เกิด ฉะนั้นนิวรณ์5ประการจะต้องไม่สนใจในมัน ตอน ระงับก่อนภาวนา นิวรณ์5ประการคือ 1. กามฉันทะ มีความพอใจในรูปสวย เสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศ 2. อารมณ์ไม่พอใจ 3. ความง่วง 4. ฟุ้งซ่านเหลวไหลเกินไป 5. สงสัยในผลของการปฏิบัติ ขณะที่ภาวนาอยู่หรือเจริญอยู่ก็จงอย่าให้นิวรณ์5ประการมารบกวนใจ มันต้องมีบ้างเป็นของธรรมดา มันมีบ้างก็พยายามหลบ ในเมื่อเลิกกรรมฐานแล้ว นิวรณ์กวนใจนี่เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่เวลาที่เราทำสมาธิจิตใจต้องไม่ยอมให้นิวรณ์กวนใจ ถ้าขณะใดนิวรณ์กวนใจ ให้ทราบว่าเวลานั้นจิตเราไม่มีสมาธิ สมาธิไม่มีแน่ ทั้งนี้เพราะนิวรณ์เป็นตัวกิเลสหยาบ กิเลสเข้าแทรกใจ ขณะใดที่นิวรณ์ไม่กวนใจ ขณะนั้นจิตเป็นปฐมฌาน เป็นอย่างต่ำ รวมความว่าเรื่องของนิวรณ์เราฆ่าไม่ตาย จะตายต่อเมื่อเราถึงอนาคามี นิวรณ์ข้อ1กับข้อ2จะตายก็เหลืออีก3ข้อ อีก3ข้อต้องฆ่าด้วยอรหัตผล ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอนาคามี ยังไม่เป็นพระอรหันต์ ก็พยายามระงับชั่วคราว วิธีระงับก็คือว่าไม่สนใจกับนิวรณ์ แต่ความจริงทั้งๆที่เราไม่สนใจกับมัน มันก็สนใจกับเราเป็นของธรรมดา อันแรกวิธีที่จะไม่สนใจก็รู้ลมหายใจเข้าออก อันนี้ต้องทำเหมือนกันญาติโยม จะเป็นกองไหนก็ตามต้องขึ้นต้นด้วยลมหายใจเข้าออกเหมือนกัน ต้องเอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้า รู้อยู่ว่าหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่าหายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้น ออกยาวหรือสั้นก็ทราบ อย่างนี้ถือว่าเป็นสมาธิเบื้องต้น สมาธิเบื้องต้นจะทรงตัวไม่นาน เรารู้ลมเข้า เรารู้ลมออก ถ้าภาวนา การภาวนานี่ญาติโยมพุทธบริษัท กลางคืนสอนสุขวิปัสสโก ตอนนี้ยังสอนในหมวดสุขวิปัสสโก คำภาวนาของสุขวิปัสสโกเบื้องต้นไม่จำกัด แต่ปานกลางก็จำกัดเหมือนกัน ปานกลางกับตอนปลายนี่จำกัด ในเบื้องต้นเราจะภาวนาอย่างไรก็ได้ พุทโธก็ได้ สัมมาอรหังก็ได้ หรือว่าอย่างที่ญาติโยมปฏิบัติแบบยุบหนอพองหนอก็ใช้ได้ ไม่ภาวนาแต่รู้ลมเข้ารู้ลมออกใช้ได้ รวมความว่าคำภาวนานี้ไม่จำกัด ถ้าไม่ชินมาก่อน ขอให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ แต่ว่าถ้าคล่องแบบไหน ก็ไม่ต้องเปลี่ยน ใช้แบบนั้นเป็นปกติ ถ้าขณะจิตใดจิตใจรู้ ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออก รู้คำภาวนา เวลานั้นอันดับแรกก็เป็นปฐมฌาน แต่ว่าขณะที่จิตว่างจะว่างไม่นาน สักประเดี๋ยวหนึ่ง อารมณ์ฟุ้งซ่านจะเข้ามาก่อกวน ถ้าอารมณ์ฟุ้งซ่านเข้ามาก่อกวน ก็แสดงว่านิวรณ์เริ่มกวนใจ อันนี้เป็นของธรรมดา มันก็ซ่านไปพักหนึ่ง ถ้าเรารู้ตัวขึ้นมาว่านิวรณ์เข้าแทรก ก็เริ่มรับรู้ลมหายใจใหม่ ภาวนาใหม่ ต่อไปต้องทำแบบนี้นะ ไม่ใช่เอะอะก็ชนะนิวรณ์ได้ทันทีทันใด ในเมื่อขณะใดที่เราเผลอมันก็ย่องมาตลอด ใจเราเป็นของธรรมดา ได้สติใหม่ก็ทำกันใหม่ อันนี้เป็นระยะเบื้องต้นของทุกคนทำตามนี้ แต่สำหรับต่อไปนี้ก็จะขอเข้าหมวดกรรมฐาน กรรมฐานนี่แนะนำในมหาสติกรรมฐานสูตร ก็ถือว่าจบไปแล้ว วันนี้ก็ขอแนะนำเรื่องกสิณ คำว่ากสิณมีหลายคนคิดว่าเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญเป็นพิเศษ แต่ความจริงไม่จริง เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เป็นกรรมฐานที่ทรงสมาธิธรรมดา แต่ว่าถ้าต้องการฝึกเตวิโช หรือชลพิญโยวิชาสามก็ดี อภิญญาก็ดี ต้องอาศัยกสิณ ถ้าไม่อาศัยกสิณวิชาสามก็เกิดไม่ได้ อภิญญาก็เกิดไม่ได้เหมือนกัน จะถือว่าดีเป็นพิเศษก็ได้ แต่หากว่าจะถือว่ามีความสำคัญยิ่งกว่ากรรมฐานกองอื่นนี้ไม่ได้ ถือว่าเป็นกรรมฐานทรงสมาธิเช่นเดียวกัน แต่ว่ากสิณเป็นกรรมฐานที่ทำง่าย ง่ายกว่ากรรมฐานกองอื่น เป็นเพราะกรรมฐานหยาบ กรรมฐานกองอื่นทำเฉพาะ อารมณ์เราไม่มีเป้าหมายเป็นตัวยึด สำหรับกสิณนี่มีนิมิตเป็นตัวยึด มีภาพเป็นตัวยึด เราเอาจิตจับภาพ เมื่อจิตทรงตัวในภาพ คือเป็นกรรมฐานหยาบกว่า จึงได้ฌานเร็วกว่า การเข้าทรงสมาธิได้ดีกว่า สามารถศึกษาเรื่องฤทธิ์ก็ได้ แสดงฤทธิ์ต่างๆได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งแสดงกันนะ เอาอย่างนี้ก่อนในตอนต้น ขอแนะนำในด้านสุขาวิปัสสโก จะพูดให้เข้าใจเรื่องบ้าง แต่ว่าไม่สอนเรื่องฤทธิ์ ให้เข้าใจรู้จักใช้เฉพาะกสิณ กสิณจริงๆมี10อย่าง ไม่ขอบอกตอนนี้เสียเวลาเปล่า วันนี้เอากสิณต้น คือปฐวีกสิณ ปฐวีกสิณหมายถึงดูดิน มีดินเป็นเครื่องหมาย มีดินเป็นนิมิต ถ้าเขาจะใช้ฤทธิ์เขาจะใช้ปฐวีกสิณนี่ แล้วก็อธิษฐานของอ่อนให้แข็ง อย่างอากาศอ่อนๆ ก็อธิษฐานว่าในเมื่อข้าพเจ้าเหยียบลงตรงไหน ขออากาศตรงนั้นจงแข็งเหมือนดิน อากาศตรงนั้นจะแข็งเหมือนดิน เราเดินในอากาศได้ นี่ไม่ใช่เหาะ ต้องเดิน ถ้าเหาะเขาใช้วายโยกสิณ เป็นกสิณเฉพาะนะ แต่ว่าการแสดงฤทธิ์ได้กสิณกอง2กอง ยังแสดงไม่ได้ ฝึกไม่ได้ ต้องได้ครบ10กอง นี่บอกให้ทราบแค่นี้ หรือว่าใครจะลองลงน้ำบ้าง ระวังจะมิดหัวแบบหลวงพ่อแล้วกันนะ อย่าลืมนะว่าครูมิดหัวไปแล้ว ลูกศิษย์ต้องติดตามมานะ ถ้าอธิษฐานน้ำให้แข็งก็ได้ ต้องอธิษฐานเฉพาะจุด อธิษฐานน้ำทั้งหมดจงแข็ง อันนี้จะไม่แข็ง มันเสียการจราจรเขาทางน้ำ ต้องอธิษฐานเฉพาะน้ำที่ข้าพเจ้าจะเหยียบลงไปนี่จงแข็ง อันนี้จะแข็ง แต่ว่าการแสดงฤทธิ์ประโยชน์ได้น้อย ถ่วงเวลาที่เราจะบรรลุมรรคผล ตอนวิธีปฏิบัติ ก็ขอย้อนมาถึงวิธีปฏิบัติ วิธีปฏิบัติในกสิณเป็นของง่ายไม่ยาก ทำได้ง่ายๆ แล้วก็ได้ง่ายด้วย ถ้ามีความเข้าใจไม่ท้อถอยนะ ไม่ต้องขยันมากเกินไป ใช้เวลาตามสมควร กรรมฐานทุกกองจะมีการเหมือนกันหมด คือถ้าอารมณ์เครียดขึ้นมา หรือว่าจิตฟุ้งซ่านมากเกินไป ตอนนั้นต้องเลิก อย่าฝืน เอาแค่พอจิตสบาย กสิณก็เช่นเดียวกันอย่างกสิณดิน ปฐวีกสิณก็เพ่งดิน ดินตามแบบที่ท่านบอกให้ทำสตึงกว้างพอเท่านั้นเท่านี้ แต่ความจริงวิธีปฏิบัติไม่มีความจำเป็น เท่าที่เขาปฏิบัติกันมาแล้วนี่ไม่จำเป็นตามอัฏฐาจารย์ ท่านเขียนว่าต้องใช้ดินสีอรุณ อันนี้ก็ไม่จำเป็นเหมือนกัน เวลาที่เขาปฏิบัติ เขาคว้าดินสีอรุณหาไม่ได้ ก็เลยไม่ต้องทำกสิณกัน เวลาที่เขาปฏิบัติเขาคว้าดินมาก้อนหนึ่ง ก้อนโตตามที่เขาต้องการ เอาตามนี้นะ เอาแบบปฏิบัติจริงๆกัน แล้วก็เอาดินมาวางข้างหน้า อย่าวางบนหัวนะ วางข้างหน้า ทำโต๊ะหรือตั่งเข้า เอาดินวาง แล้วก็ลืมตาดู ลืมตาเพื่อจำภาพดินว่าเราปั้นกลมหรือแบน หรือรี หรือเรียว หรือยาว อะไรก็ช่างเถอะ ลืมตาดูดิน ตั้งใจจำดินตามภาษาบาลีท่านบอกว่า แล้วก็หลับตาภาวนาว่า ปฐวีกสินัง แต่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยท่านแปลว่าดินดินเฉยๆ อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงสอนพระลูกชายนายช่างทองให้ดูกสิณสีแดง แต่ว่ากสิณสีแดงภาษาบาลีว่าโรหิตกสิณัง แปลว่ากสิณสีแดง แต่แปลเป็นภาษาไทยว่าสีแดงๆ นึกในใจว่าสีแดง เอาตามแบบนั้นก็แล้วกันนะ เมื่อเอาดินมาตั้งไว้ข้างหน้า ลืมตาดูดิน ลืมตาดูเฉพาะดิน แล้วก็นึกในใจว่าปฐวีกสิณัง ปฐวีกสิณัง จำภาพดินอย่าภาวนาจนกระทั่งลืมภาพดิน ภาพดินมันต้องลืมแน่ แล้วจากนั้นก็หลับตานึกถึงภาพดินก้อนนั้น เมื่อนึกถึงภาพดินก้อนนั้นแล้วก็ภาวนาว่าปฐวีกสิณัง ปฐวีกสิณัง สักประเดี๋ยวภาพดินจะเลือนไปจากใจ เห็นภาพดินเลือนไปจากใจ เราก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาดูแล้วก็ภาวนาตามนั้น แล้วก็หลับตานึกภาพดินทำแบบนี้สลับกันไปสลับกันมา พอเห็นถึงเวลาสมควร ตามปกติที่พระปฏิบัติกันในป่าช้า สมัยก่อนเขาทำอย่างนี้นะ เอาก้อนดินใส่ที่ตั้ง ตั่งก็ได้ โต๊ะก็ได้ตามใจ ไว้นอกห้องที่หน้ากุฏิ แล้วก็จับภาพตามที่กล่าวมาแล้ว เมื่อดูไปบ้าง เมื่อภาพหายไปก็ลืมตาดูใหม่ ลืมตาจำได้ก็หลับตานึกถึงภาพดินใหม่ ทำอย่างนี้พอสบายใจ ตัวเองก็ลุกจากที่นั่งเข้าที่นอน ทีนี้ไม่ต้องมีดินเป็นที่หมาย นึกถึงภาพดินนั้นภาวนาว่าปฐวีกสิณัง พอจิตใจเริ่มฟุ้งซ่านหรืออารมณ์เครียดเหนื่อยก็เลิกอย่าฝืน พอใจดีใหม่นึกใหม่ ถ้าบังเอิญนึกไปนึกมา ห่างดินภาพดินหายไป นึกอีกไม่ออกก็กลับไปนั่งมองดินใหม่ ทำแบบนี้สลับกันไป แต่อย่าฝืนอย่าขยันมากเกินไปนะ ถ้ามันเพลียเกินไปก็ต้องเลิก หรือง่วงนอนต้องเลิก นอนเสียอย่าฝืน ทำอย่างนี้แค่เพียง 2-3 วันหลังก็ไม่ต้องใช้ดิน เป็นพระเดินไปบิณฑบาตก็ดี ไปทำวัดสวดมนต์ก็ตามอะไรก็ตาม ภาพดินจะจับอยู่ในใจตลอดเวลา คือใจจะนึกถึงดิน ไม่ใช่ภาพมันลอย ใจนึกถึงภาพดินตลอดเวลา เวลาสวดมนต์ภาพดินก็ปรากฏในใจ เวลาเดินไปบิณฑบาตภาพดินก็ปรากฏในใจ จะเดินไปไหนก็ตาม ภาพดินก็ปรากฏตลอดเวลา นึกถึงภาพดินขึ้นมาเมื่อไร เห็นชัดทุกที นึกเห็นนะ ไม่ใช่ตาเห็น ไม่ใช่จิตเป็นทิพย์ เอาแค่ฝึกเห็น อย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นอุคคหนิมิตเบื้องต้น เริ่มจะดี ถ้าเข้าถึงตอนนี้สมาธิจะเริ่มมีกำลังสูงขึ้น การทรงสมาธิจะเริ่มมีกำลังสูงขึ้น การทรงสมาธิจะเริ่มนานขึ้นหน่อย แต่ยังไม่นานมากนัก ขณะที่ภาพดินขึ้นมา ถ้าต่อมามีอารมณ์แทรก มันต้องแทรกแน่ นิวรณ์ต้องเอาแน่ แทรกก็มีจิตคิดถึงเรื่องอื่นเข้ามา ก็ตัดกลับจับลมหายใจใหม่ นึกถึงภาพดินใหม่ ถ้าเป็นการบังเอิญหลายๆ ครั้ง มันเผลอก็ไปดูดินกันใหม่ ทำแบบนี้จนเห็นภาพดินเมื่อนั้น อย่างนี้ชื่อว่าอุคคหนิมิตทรงตัว เบื้องต้นทรงตัว อุคคหนิมิต คำว่านิมิตนี่จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อย ต่อไปถ้ากำลังสมาธิสูงขึ้นกำลังของนิวรณ์อ่อนลงสมาธิทรงตัวจะเห็นภาพของนิมิตจะกลายสีสีจะเริ่มกลายจะกลายจากภาพดินค่อยๆเหลืองไปทีละน้อยละน้อยเหลืองทีเดียวไม่หมดก้อนเหลืองทีละนิดละหน่อยบางที 2-3 วันจึงหมดก้อนถ้าเหลืองชัดในเมื่อเป็นภาพเหลืองชัดขึ้นมาเป็นภาพอุคคหนิมิตเริ่มก้าวเข้าสู่อันดับสูงขึ้นต่อไปถ้ากำลังใจสูงกว่านั้นภาพนิมิตที่เหลืองจะกลายเป็นค่อยๆขาวค่อยๆขาวจากริมเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาจนกระทั่งขาวหมดแต่ก็ยังขาวไม่สะอาดนักถือว่าอุคคหนิมิตขั้นที่3เกิดขึ้นแล้วหลายขั้นนะ ต่อมาในเมื่อเราไม่ทิ้งปฏิบัติเรื่อยมาอย่าลืมนะปฏิบัติแค่สบายจิตทรงตัวมากขึ้นสมาธิดีขึ้นภาพหรือแสงสีที่ขาวจะขาวมากขึ้นจนกระทั่งถึงขาวสะอาดที่สุดแต่กำลังก้อนสีขาวจะเท่าดินเดิมอย่างนี้ถือว่ากำลังอุปจารสมาธิของปฐวีกสิณดีมากขึ้นแล้วแต่ยังดีไม่พอยังไม่เป็นกำลังของอุคคหนิมิต ต่อไปจับภาพสีขาวมากสุดให้มันมีการทรงตัวบางทีก็ดำไปบ้างบางทีก็เฝือไปบ้างตามกำลังจิตฝึกกสิณนี่ดีถ้ามัวลงไปหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีแสดงว่าจิตใจเวลานั้นของเราไม่ดีให้เริ่มต้นวางอารมณ์เสียก่อน ทิ้งกสิณนึกความตายเป็นอารมณ์ก่อนนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์นึกถึงศีลให้บริสุทธิ์แล้วก็หลังจากนั้นก็นึกถึงโฉมหน้าของนิวรณ์เจ้าตัวร้าย5ตัวนี่กวนใจฉันนึกต่อไปถ้าเรายังเกิดอยู่เพียงใดการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะก็ย่อมมีอารมณ์ทรงตัวก็ไม่มีอย่างนี้อารมณ์ทรงตัวบ้างไม่ทรงตัวบ้างมาเกิดเราก็มีแต่ทุกข์เราไม่ต้องการเกิดอีกเราต้องการนิพพาน ปล่อยอารมณ์ให้สบายแล้วจับภาพกสิณใหม่ทีนี้ขาวจ๋องมันจะขาวสะอาดดีการขาวสะอาดดีมากขาวที่สุดสวยมากแต่ยังดีไม่พอยังไม่เต็มกำลังอุปจารสมาธิ ตอนอุคคหนิมิตเต็มอัตรา ต่อไปเมื่อกำลังสูงขึ้นเรานึกในใจว่านิมิตของกสิณนี้จงใหญ่ขึ้นมาก็จะใหญ่ตามใจเรานึกให้ใหญ่ขนาดไหนภาพนิมิตก็ใหญ่ขนาดนั้นต้องการให้เล็กค่อยๆเล็กลงไปก็จะค่อยๆเล็กลงไปจนกว่าจะบอกว่าหยุดเลิกเล็ก ต่อไปอยู่ขึ้นสูงอยู่เหนือศีรษะภาพนิมิตก็ขึ้นไปสูงให้อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างขวาเป็นไปตามเราชอบอย่างนี้ถือว่าเป็นอุคคหนิมิตเต็มอัตราเพียงแค่อุคคหนิมิตกี่ชั้นจำไม่ได้แล้วเต็มอัตราศึกแต่ยังไม่เต็มที่นะถ้าภาพนิมิตเต็มอัตราขณะนี้ของอุคคหนิมิตเราสามารถฝึกทิพจักขุญาณได้วิชา3เราจับภาพกสิณให้ชัดเจนตามกำลังหลังจากนั้นถ้าเราคิดอยากจะเห็นชัดเจนแจ่มใสเท่ากสิณแต่ก็ถือว่ายังดีไม่พอ อุปจารสมาธิกับอุปจารฌาน อุปจารนิมิตนี่เป็นอุปจารสมาธิ เป็นอุปจารฌานยังไม่ถึงฌาน อย่าลืมภาพขาวใส สวย ใหญ่ได้ เล็กได้ อยู่สูงได้ ต่ำได้ ไปข้างหน้าได้ ข้างหลังได้ ทำจนคล่อง ต้องให้คล่องจริงๆ นึกปั๊บ เป็นไปตามเราต้องการทันทีทันใด อย่างนี้ถือว่าเป็นอุคหนิมิตเต็มที่ จิตจะทรงตัว จะมีอารมณ์สบาย นิวรณ์จะกวนใจยากการทรงสมาธิดี ถ้าได้ภาพขนาดนี้ ท่านที่ฝึกมโนมยิทธิได้แล้วนะ จะใช้ทิพจักขุญาณได้ดีมาก แล้วก็จะทรงกำลังทรงเวลาตามต้องการ นี่เป็นพื้นฐานใหญ่ แต่ความจริงมโนมยิทธินี่เป็นผลของกสิณอยู่แล้วนะ เราฝึกกสิณเพื่อไปช่วย กำลังกสิณนี่เป็นตัวตน มโนมยิทธิเป็นผล เราได้ผลกันแล้วก็กลับมาฝึกตนกันใหม่ เพื่อการทรงสมาธิให้มีกำลังสูงขึ้น ตอนประถมฌาน ต่อไปความสวยความขาวของนิมิตจะเริ่มขยายตัว เราไม่เลิก เรายังไม่เลิก ความขาวจะเริ่มใสเป็นแก้ว จะใสขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อย จนกระทั่งใสเป็นแก้วทั้งดวง อย่าไปรีบร้อนนะ จะเอาวันเดียวให้เสร็จตามนี้ไม่ได้ ผลที่สุดใสเป็นแก้วทั้งดวงใสมาก เหมือนแก้วสะอาดดีแล้ว แก้วใสต้องการให้เล็กก็ได้ ใหญ่ก็ได้ โตขนาดไหนก็ได้ อย่างนี้ไม่ใช่อุปจารสมาธิ เป็นปฐมฌานในขณะนั้นต้องสังเกต 1. วิตกเรายังมี 2. วิจารมี 3. ปิติมี 4. สุขมี 5. เอกคตารมมี พูดตอนนี้เลยไม่รู้เรื่องเลย คำว่าปฐมฌานมีองค์ 5 วิตกคือนึก เรานึกว่าจะดูภาพกสิณ นึกจะรู้ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าออกนี่ทิ้งไม่ได้นะ ถ้าทิ้งลมหายใจเข้าออกเหลวหมดนึกว่าจะรู้ลมหายใจเข้าออก อย่างนี้เรียกว่าวิตก วิจารก็หมายความว่าการดูภาพกสิณเห็นชัดไหมตามต้องการ ภาวนาชัดเจนแจ่มใสไหม รู้ลมหายใจเข้าออกไหม นี่ตัววิจาร ปิติ ในเมื่อภาพกสิณเกิดขึ้น เรามีความอิ่มใจ เรามีความปลื้มใจ เป็นตัวปิติ ในเมื่อปิติเกิดขึ้น ภาพสวยขึ้น จิตมีความสุขยิ่งกว่าสุขใดๆต่อไปก็เอกคตารมณ์ จิตรับภาพกสิณจุดเดียว ไม่คิดเรื่องอื่น ขณะใดที่ไม่คิดเรื่องอื่น พอใจเฉพาะภาพกสิณอย่างนั้น เวลานั้นเป็นเอกคตารมณ์ เอกคตารมณ์คือปฐมฌาน ฌานที่สอง นี่เราพูดถึงสีใส ถึงปฐมฌานแล้วนะ แต่อารมณ์5อย่าง รู้ลมหายใจเข้าออกก็ยังรู้ ภาวนาก็ยังภาวนา อย่างอื่นไม่ต้องพูดกัน อย่างนี้เป็นปฐมฌานถ้าภาวนาไปด้วย รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วย จับภาพกสิณไปด้วย หนักๆเข้าภาวนาอยู่เฉยๆ ภาวนาหายไป ลมหายใจเข้าออกจิตเริ่มไม่สนใจ แต่ว่ายังหายใจอยู่ ตอนนี้จัดว่าเป็นฌานที่สอง ยังเหลือปิติสุขกับเอกคตารมณ์ 3 อย่าง ตอนฌาน3ต่อไปตัวปิติความอิ่มใจหายไปเหลือแต่ตัวสุขเยือกเย็นตัวเดียว กับเอกัคคตามีจิตแน่วแน่รักในภาพกสิณทรงตัวมากเห็นภาพกสิณสวยสดงดงามไม่นึกอะไรหมด จิตวางเฉยมีความสุขสดชื่น และภาพกสิณชัดเจนแจ่มใสมากอย่างนี้เป็นฌานที่3ฌานที่3ให้สังเกตว่าร่างกายนั่งเฉยๆมันจะมีอาการเครียดเหมือนกับใครมัดให้ตัวตึงหูได้ยินเสียงเบาลง ตอนฌานที่4ต่อไปเมื่อถึงฌานที่4ภาพกสิณจะแพรวพราวใสสะอาดมากและก็อารมณ์จะตัดลมหายใจเข้าออกจะไม่รู้สึกว่าหายใจเข้าหายใจออกหูจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนั่นหมายความว่าเสียงโทรทัศน์ก็ดีเสียงพลุเสียงอะไรก็ตามหรือเสียงปืนใหญ่ก็ตามมายิงใกล้ๆหรือจุดใกล้ๆเราจะไม่ได้ยินในจุดนั้นเป็นระยะของฌานที่4ถ้าเข้าถึงฌานที่4นี่แล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าฝึกอภิญญาต่อไป แต่ไม่ต้องฝึกนะเวลามันจะหมดรวมความว่าขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท การที่จะฝึกกสิณที่จะเล่าให้ฟังทั้งหมดทั้ง10กสิณแล้วก็บรรดาญาติโยมทุกคนก็ไม่จำกัดว่าจะต้องปฏิบัติแค่ปฐวีกสิณเป็นต้นไป ถ้าจบ10กสิณแล้วชอบใจกสิณไหนทำได้เลยสำหรับปฐวีกสิณนี่ได้ทุกจริตจริตอะไรก็ทำได้ไม่ขัดข้องเป็นกสิณกลางเป็นกรรมฐานกลาง แต่นี่ในเมื่อเราได้ฌานสี่แล้วถ้าเราฝึกด้านสุขาวิปัสสโกก็ฝึกวิปัสสนาญาณไปในตัวโดยไม่ต้องหาอะไรมาเอานิมิตกสิณเป็นวิปัสสนาญาณขณะใดที่ภาพกสิณทรงตัวอยู่มันจะทรงไม่นานนักขณะเป็นสมถภาวนาขณะใดที่จิตเคลื่อนนิดหนึ่งภาพกสิณหายไปเราก็คิดว่าชีวิตเราก็เช่นเดียวกันเช่นเดียวกับภาพกสิณนี้มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมในท่ามกลางมีการสลายตัวในที่สุดมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณคือจับตามนี้ก็แล้วกันนะ รวมความว่าเวลามันก็หมดก็ขอสรุปว่าวันนี้ขอแนะนำเรื่องกสิณแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทขอจงนำไปปฏิบัติเพื่อกำลังของสุขาวิปัสสโกจะฝึกเรื่องฤทธิ์ ความจริงก็ไม่อยากจะค้านแต่ก็ขอแนะนำว่าทวงเวลาบรรลุมรรคผลแต่ว่าใครจะลองก็ได้ถ้าจบ10กสิณแล้วจะแนะนำให้ฝึกเหาะก็ได้ถ้าถึงวายโยกสิณก็ฝึกเหาะเหาะลงก่อนขึ้นหลังคาแล้วกระโดดลงนะรวมความว่าวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทการแนะนำการปฏิบัติก็หมดเท่านี้หมดเวลาพอดี ต่อไปนี้ขอท่านทั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน ก็ได้จบกันไปแล้วนะคะกับปฐวีกสิณนะคะ หรือเรียกว่ากสิณดินนั่นเองค่ะ และในคลิปนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วค่ะ โปรดติดตามช่องของ Wonder Belle ไว้นะคะ เพื่อเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านก็จะเป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังก่อนใครค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ